รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันพฤหัสบดี สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปุ๊กกับมุ้ยมาแล้วค่ะ รายงานตัวยามเช้าตรู่แบบนี้นะคะ หกโมงเช้าเปิดมาเจอหน้าเราสองคนแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ
เรื่องของเกษตรรออยู่ ช่วงแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจกันก่อน ติดตามได้ในช่วงของเกษตรรอบวันค่ะ
ค่ะ
ทำอะไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปกพี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ค่าติดตามข่าวที่หน้า เฟซบุ๊ก ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืนสู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
อัปเดตข่าวสารด้านการเกษตรเรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของข้าวนะคะ ซึ่งทางด้านของกรมการข้าวเนี่ยเขาได้มีการพัฒนากลุ่มนาแปลงใหญ่ เพื่อได้ผลผลิตที่ดีแล้วก็มีคุณภาพ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเจอกันพักกันสักครู่ค่ะ